สวัสดีเพื่อนๆชาวส้วมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปนี้กับคอนเทนต์ Skibidi Toilet เหมือนเดิม แน่นอนครับว่าถ้าผมถามเพื่อนๆว่าซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยเป็นซีรีส์หรือว่าหนังแนวไหนนะครับเพื่อนๆก็คงตอบกันเป็นเสียงเดียวกันว่าแอคชั่นหรือว่าหนังแนวต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับแต่เพื่อที่จะให้ซีรีส์มันมีครบทุกรสชาติ การที่ทั้งเรื่องเนี่ยจะมีแต่การต่อยกัน การต่อสู้กัน มันก็คงจะสนุกได้ไม่นาน ซึ่งถ้าผมพูดถึงฉากฉากหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ เพื่อนๆก็คงจะต้องจำฉากนี้กันได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือฉากที่เจ้าบราวน์ cameraman หรือว่า cameraman คลั่งรักเนี่ยพยายามวิ่งไปกอดทีวีวูแมนแล้วเธอเนี่ยก็วาร์ปหายไปต่อหน้าต่อตาเลย ถือเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่เศร้ามากๆ จนผมคิดได้ว่าเฮ้ยฉากเศร้าๆแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ที่ทำให้ซีรีส์นี้ไม่น่าเบื่อ ดังนั้นนะครับผมจึงไปรวบรวม 6 ฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนจะไปดูนะครับถ้าเพื่อนๆอยากเดาก่อนว่าจะมีฉากอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปก่อนได้เลยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ฉากที่ 1 น้องสปายโถส้วม ในช่วงแรกๆของซีรีส์นะครับต้องบอกเลยว่าฉากเศร้าๆที่ผมตามหาเนี่ยมักจะไม่ค่อยโผล่มาให้เราเห็นสักเท่าไหร่เลย ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะมันคือหนังแอคชั่นนี่นะแต่ในที่สุดนะครับฉากแรกที่ผมดูแล้วเนี่ยรู้สึกเศร้าๆ ถึงแม้ว่าสำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นฉากที่ไม่ได้เศร้าอะไรเลยก็ตาม ในฉากนี้นะครับเราจะได้เห็นตัวละครอย่าง CCTV Toilet ซึ่งถูกพัฒนามาเพื่อเป็น spy เข้าไปสอดส่องภายในแหล่งกบดานของพวก Skibidi Toilet ซึ่งเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เจ้าน้อง CCTV Toilet เนี่ยถูกส่งไปในฐานทัพของพวก Skibidi Toilet เพียงเวลาไม่ถึง 3 วินาทีนะครับน้องก็โดนจับได้ แล้วก็ถูกบึ้มตุยไปในที่สุด ต้องบอกเลยนะครับว่าฉากที่น้องส้วมตุยเนี่ยครั้งแรกที่ผมดูนะครับก็ไม่ได้อินสักเท่าไหร่ แต่พอกลับมาคิดไปคิดมาดูนะครับน้องส้วมเนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันออกมาแค่ episode เดียวแล้วก็ตุยเลย เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับรู้สึกผูกพันกับน้องส้วมตัวนี้เนี่ยหรือว่าชอบเป็นพิเศษนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยถึงน้องกันได้นะครับ
My style is ridiculous, ridiculous.
ฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ฉากที่ 2 ส้วมกลายเป็นรองเท้า เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นใน Skibidi Toilet episode ที่ 31 แต่ตัวละครที่น่าสงสารในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครอย่าง Cameraman หรือว่าเจ้าส้วมน้อย แต่ตัวละครนั้นก็คือ Normal Skibidi Toilet ผู้โชคร้ายนั่นเอง ที่ตั้งแต่เปิด episode มานะครับเราก็จะเห็นเลยว่ามันนั้นกำลังถูกเหยียบหัว ซึ่งใบหน้าของมันเนี่ย มันก็คงทำเต็มที่แล้วล่ะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยฉากเศร้าต่างๆ ที่เกิดขึ้นในซีรีส์นี้นะครับถ้าจะให้เพื่อนๆอินกับมันเนี่ยตัวละครผู้โชคร้ายจริงๆ ก็ควรจะเป็นฝ่ายดีใช่ไหมแต่พอผมมาเห็นเจ้าส้วมผู้โชคร้ายตัวนี้นะครับถูกย่ำยีเอามาทำเป็นรองเท้าก็อดไม่ได้เลยนะที่จะต้องหยิบเรื่องของมันเนี่ยมาพูดถึงสักหน่อย ด้วยความที่มันเนี่ยน่าสงสารกว่าเพื่อนๆของมันนะครับนอกจากจะโดนกำจัดแล้ว วิธีที่ถูกกำจัดนั้นยังเรียกได้ว่าถูกย่ำยีในศักดิ์ศรีของความเป็นโถส้วมอีกด้วย ดังนั้นนะครับฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ฉากที่ 2 นั้น ผมจะขอยกให้เป็นฉากของเจ้าส้วมผู้โชคร้ายตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีฉากที่ตัวละครฝ่ายดีถูกจัดการอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้รู้สึกถึงความน่าเสียใจสักเท่าไหร่อย่างฉากที่ Titan Speakerman นะครับถูกควบคุมถึงแม้ว่าจะเป็นฉากที่มีผลต่อเนื้อเรื่องอย่างมากเลยก็ตามแต่พอมาคิดดูดีๆนะครับฉากนี้จะสำคัญสักแค่ไหนแต่อารมณ์เศร้าของมันเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ผมนั้นนำมันมารวมเป็นฉากเศร้าเคล้าน้ำตาในซีรีส์ Skibidi Toilet ได้ แล้วก็ยาวมาจนถึง episode ที่ 54 นะครับ ซึ่งถือว่านานมากเลยทีเดียว เราจะได้พบกับฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ฉากที่ 3 นั่นก็คือ Cameraman คลั่งรัก เป็นอีกฉากนะครับที่ใครๆหลายคนเนี่ยก็รู้กันเป็นอย่างดีเลย แถมยังพูดถึงมันเยอะมากอีกด้วยนะครับ ภายใน episode ที่ 54 เนี่ยจะมีเหตุการณ์มากมายเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของตัวละครสุดป่วนอย่างกลิด Skibidi Toilet รวมถึงตัวละครสุดเท่อย่าง TV Woman ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากการต่อสู้จะมันแล้วเนี่ยทางผู้สร้างนะครับเขาก็ยังสอดแทรกเนื้อหาเล็กน้อยเอาไว้ให้เราได้ติดตามเนื้อเรื่องแยกกันอีกด้วย โดยเหตุการณ์สุดเศร้าที่เกิดขึ้นกับ cameraman คลั่งรักตัวนี้นะครับทำเอาผมเนี่ยหงอยไปเลยเหมือนกันนะครับกับการที่ cameraman คลั่งรักหรือว่า Brown Cameraman เนี่ยพยายามที่จะวิ่งไปกอด TV Woman ที่เพิ่งจะช่วยชีวิตเขาเป็นครั้งที่ 2 และแทนที่ทั้งสองจะมีฉากซึ้งๆกันนะครับกลับกลายเป็นฉากที่ TV Woman นั้นวาร์ปหนีหายไปต่อหน้าต่อตาทำให้สิ่งที่ Brown Cameraman ได้กอดนั้น ก็เป็นเพียงความว่างเปล่าแค่นั้นเอง แม้เรานะครับจะไม่ได้เห็นสีหน้าของเขาในฉากนี้เนี่ยแต่ท่าทางคอตกของเขานะครับก็บ่งบอกได้ชัดเจนเลย ว่าเขานั้นเสียใจมากๆ ที่ไม่มีโอกาสแม้จะได้พูดคุย กับคนที่เคยช่วยชีวิตเขาถึง 2 ครั้งด้วยกันสำหรับใครที่คิดว่าฉากนี้เนี่ยเศร้าที่สุดแล้ว ก็ลองคอมเมนต์แชร์ความเห็นของเพื่อนๆกันได้นะครับ ฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ฉากที่ 4 Cameraman คิริโตะถูกทำลาย เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่ทำเอาใจของผู้ชม Skibidi Toilet นั้นสลายเลยทีเดียว เมื่อเห็นตัวละครสุดโปรดของเรานั้นบาดเจ็บปางตาย ใน episode ที่ 57 เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น episode ที่ยาวนานมากๆ ถึงกับต้องแบ่งเป็น 3 part เลยทีเดียว โดยเหตุการณ์หลักๆที่เกิดขึ้นนั้นนะครับก็คือกลุ่มของ Cameraman นำทีมมาโดย Titan Cameraman ยกโขยงมาเพื่อช่วย Titan Speakerman จากการถูกควบคุมให้ได้ แต่เหตุการณ์ในช่วงท้าย episode นั้นก็ทำให้ผู้ชมซีรีส์ Skibidi Toilet นั้นช็อกกันไปตามๆกัน นั่นก็คือ Cameraman คิริโตะหรือว่า Cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่นั้นพยายามลอบเข้าไปที่ด้านหลังของ Titan Speakerman ที่ถูกควบคุมอยู่กะจะเอาปรสิตออกมา แต่ดันถูกจับได้ซะก่อนนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็โดน Titan Cameraman เนี่ยบีบระเบิดคามือ ลงไปกองอยู่ที่พื้นจริงๆ เอาตรงๆนะครับถือเป็นฉากที่หลายๆคนเนี่ยใจสลายไปตามๆกันเลย แต่ด้วยความเสียสละนี้เองครับทำให้ภารกิจช่วยเหลือ Titan Speakerman นั้นสำเร็จในที่สุด ฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ฉากที่ 5 Brown Cameraman ที่ถูกลืม หากเพื่อนๆจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Skibidi Toilet episode ที่ 54 ได้นะครับ เหตุการณ์ที่ Brown Cameraman นั้นผิดหวังจากการเข้าไปกอด TV Woman จนเขานั้นต้องยืนคอตกหงอยอยู่พักใหญ่ ความเศร้าของ Brown Cameraman กลับไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ แถมยังจะดูรุนแรงแล้วก็เจ็บปวดกว่าเดิมอีกด้วย เมื่อในสงครามภารกิจช่วยเหลือ Titan Speakerman ใน episode ที่ 57 นั้น Brown Cameraman เนี่ยก็คือหนึ่งในทหารที่เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ และไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรนะครับ สุดท้ายแล้ว Brown Cameraman เนี่ยก็ลงเอยด้วยการล้มอยู่ที่พื้น ใกล้กับจุดที่ cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่นั้นตกลงมา เหตุการณ์ที่ทำให้ตัวละครหนึ่งที่มีความรักมอบให้ใครสักคนหนึ่งอย่างเต็มเปี่ยม ถูกมองข้ามทั้งที่ตัวเองนั้นพยายามที่จะพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถและก็ความกล้าหาญของตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว แม้กระทั่งผู้สร้างซีรีส์นะครับก็ยังเหมือนกับเมินไม่ยอมคลี่คลายปมอะไรให้กับเจ้า Brown Cameraman หรือว่า cameraman คลั่งรักเลย ฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ฉากที่ 6 เมื่อ Titan Speakerman รู้สึกตัว ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นความสำเร็จที่ไม่สามารถดีใจไปกับมันได้สุดๆจริงๆ จากการที่ Titan Speakerman นั้นถูกนำ Parasitic Skibidi Toilet ออกจากด้านหลังของมันได้สำเร็จ ทั้งดนตรีแล้วก็ท่าทางของตัวละครแต่ละตัวนะครับก็ล้วนแต่จะอยู่ในอารมณ์หม่นๆกันทั้งนั้นเลย อาจจะเป็นเพราะว่า Titan Speakerman ที่ได้สติกลับมานั้น รับรู้ถึงความเสียหายทั้งหมดที่ตัวเองเนี่ยได้ทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับพวกไททันด้วยกันเอง การสังหารตัวละครฝ่ายเดียวกัน รวมถึงการสังหารตัวละครเพื่อนร่วมรบ เอาง่ายๆเลยนะครับ Titan Speakerman นี่แหละคือประเด็นหลักของภารกิจที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของทหารฝ่ายเดียวกันมากมาย ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับและได้ยินเสียงดนตรีในระหว่างที่เขานั้นเพิ่งถูกช่วยเหลือ เราจะรู้สึกได้เลยว่านั่นไม่ใช่ดนตรีแห่งชัยชนะซะทีเดียว และทั้งหมดนี้นะครับก็คือฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ทั้ง 6 ฉากที่ช่อง BosChoo นั้นได้รวบรวมเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งถึงแม้ว่าบางฉากนะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยเศร้าสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับฉากเหล่านั้นเคยมีผลต่อจิตใจของเราไม่มากก็น้อย และเพื่อให้เราเนี่ยดูซีรีส์นี้กันอย่างสนุกสนานนะครับช่อง BosChoo ก็จะพยายามที่จะไม่พลาดจับประเด็นเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์ Skibidi Toilet และรวบรวมคอนเทนต์ต่างๆมาให้เพื่อนๆผู้ชม Skibidi Toilet นั้นได้รับชมกันสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับมีฉากไหนอีกบ้างที่ส่งผลต่อจิตใจเพื่อนๆเป็นอย่างมากอย่าลืมคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฉากเศร้าในซีรีส์ Skibidi Toilet ทั้ง 6 ฉากและผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง BosChoo
โอเคไหมเพื่อน กดติดตาม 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 กดติดตาม